โจทย์กำหนดรูปคลี่มาให้นะครับ แล้วก็ถามว่าข้อหนึ่งกับสองในข้อใดถูกนะ ข้อหนึ่งเนี่ยเป็นปริมาตร ส่วนข้อสองเป็นพื้นที่ผิว คราวนี้ทบทวนสูตรก่อนนะครับ ปริมาตรก็คือพื้นที่หน้าตัดหรือพื้นที่ฐานนะคูณสูง ส่วนพื้นที่ผิวนะครับพื้นที่ผิวนี่ก็คือทั้งหมดเลยนะ ก็เป็นสองคูณด้วย พื้นที่ฐาน แล้วก็บวกกับพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้างก็จะเป็นความยาวรอบ ฐาน คูณสูงนะครับ ใครยังจำสูตรไม่ได้ก็ไปจำด้วยนะ แต่คราวนี้ฐานก็คือสามเหลี่ยม เราเรียกว่าหน้าตัดหัวท้ายก็ได้นะ คราวนี้เราก็เอารูปคลี่นะครับไปวาดเป็นรูปทรงสามมิตินะ เนี่ยหน้าตัดนะครับเป็น สามเหลี่ยม หกก็คือความยาวตรงนี้นะ ห้าไปประกบนะครับเนี่ยห้าไปประกบเพราะตรงนี้เป็นห้าเป็นห้า ส่วนความยาวตรงนี้สิบสอง พื้นที่ฐานก็ต้องรู้สูงนะครับก็ต้องหาสูงมานะอันนี้ลากลงมา ตั้งฉาก ถ้าสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับลากลงมาตั้งฉากกับฐาน จะแบ่งครึ่งฐานเพราะฉะนั้นจากหกแบ่งครึ่งก็เป็นสาม อันนี้ก็ใช้พีทาโกรัสหาความสูงนะครับ อัตราส่วนทุกคนน่าจะจำได้นะก็เป็นสาม สี่ ห้าเพราะความสูงเป็นสี่ ใครไม่ทันก็ความสูงเท่ากับพีทาโกรัสนะรูทด้านยาวกำลังสองลบด้วยอีกด้านหนึ่งกำลังสอง ยี่สิบห้าลบเก้า สิบหกเนี่ยรูทสิบหกได้ สี่นะครับ พื้นที่ฐานฐานเป็นสามเหลี่ยมก็เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานความยาวหกนะครับ สูงสี่ ต่อไปสูงสูงของรูปทรงนะครับเนี่ยสูงตรงนี้นะก็คือสิบสอง สองตัด สาม สี่ สิบสอง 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 ร้อยสี่สิบสี่พันข้อหนึ่งถูก ต่อไปข้อสองครับพื้นที่ผิว พื้นที่ผิวก็ดูจากรูปคลี่เลยก็ได้ครับ ก็หาจากพื้นที่สามเหลี่ยมสองรูปนะเนี่ยสองคูณพื้นที่ฐาน สามเหลี่ยมก็ตรงนี้เลยนะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณหกคูณสี่ บวกกับรอบฐาน ฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ตรงนี้หก ห้า ห้า พันรอบฐานก็หกบวกห้าบวกห้า คูณสูงสูงรูปทรงสิบสอง ตัดนะครับหก สี่ ยี่สิบสี่ ที่บวกกันได้สิบหก สิบหกคูณสิบสอง ร้อยเก้าสิบสอง บวกกันได้ สองร้อย สิบหก มันก็สอง ผิดนะครับ